ทำความสะอาดให้ชูชูตอนเช้าค่ะ เช้ามาก็ต้องทำความสะอาดให้น้องก่อน สีเหลืองชุดสีเหลือง บีบฉี่ให้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ มาถอดชุดออกให้ ชุดสีเหลืองเห็นไหมซัก โอเคค่ะเดี๋ยวมาม่าเอาอึออกก่อนนะคะ แผลถลอกค่ะเดินลากขา มีไม่เยอะค่ะจะหายแล้ว ทายาแล้วก็หาย อันนี้รอยเก่าขนร่วงค่ะ ขนร่วงหายแล้วค่ะขนร่วงแล้วก็เป็นแผลเก่า รอยแผลถลอกเก่าค่ะ หายแล้ว ฝาไปไหนลูก โอเค มาใส่แพมเพิร์สให้นะคะ ชูชีเด็กดีค่ะ ให้ความร่วมมือมาม่า น้องจะนอนเฉยจะไม่ดิ้นค่ะ รู้จักหน้าที่ของตัวเอง มาม่าจะได้ทำอะไรที่มันยากแล้วมันทำให้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ น้องรู้ ยังไม่ต้องพลิกตัวนะคะ ยังไม่ต้องพลิกนะ จะช่วยด้วยค่ะ รู้ค่ะ จะช่วย อ่ะโอเคพลิกพลิกพลิก <laughs> เห็นไหมคะ รู้หน้าที่ จะพลิกตัวช่วยดีไหม โอเคพลิกมาฝั่งนี้พลิกมาฝั่งนี้ เอ๊ะ คนเก่ง ชูชีคนเก่ง ชี้ไม่ดื้อชี้เก่ง ต้องเอาแม็กปิดไว้อีกรอบนึงค่ะ ไม่งั้นมันจะหลุด ไอตัว กาว ตัวติดมันไม่ค่อยไอ้นี่นะคะ ติดไม่ค่อยดีแล้ว โอเค ตอนล่าว่าไงคะ ทำงานก็กินไปที่อยู่ ดอลล่ามาดูพี่ชี้ใส่เสื้อผ้า โอเค ยังจะมาไขว้ ขาไขว่ห้างนอน มาม่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก่อนอย่าเพิ่งสวย อย่าเพิ่งเก๊กสวย คนเก่ง เนี่ยพลิกตัวให้ก่อนอีกแล้ว ไม่ต้องรอให้หมาม่าบอกใช่ไหมพลิกเองเลย รู้จักหน้าที่อ่ะ ชี้คนเก่ง ชี้แก่เยอะแล้วโอเค เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะบอก FC ที่หลบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะจุ๊บมาจุ๊บ เสร็จแล้วขอบคุณมาม่าแล้วค่ะ โอเคค่ะทำความสะอาดพี่ชี้เสร็จแล้วค่ะ ดอลล่า ดอลล่าก็มามอง ดอลล่าจะเอาปีปีออกไหมคะเอาไหมเอาออกไหม